วันนี้จะพาชมหัวรถจักรนะครับ ที่เคยใช้ในประเทศไทย เคยใช้จริงนะครับ เริ่มใช้เมื่อปีพศ หนึ่งสี่ สองสี่เจ็ดหนึ่งครับ ถึง สองสี่เจ็ดสอง และได้เลิกใช้ปี สองห้าศูนย์ห้า นะครับ เคยใช้ที่ แขวงบางซื่อ หัวรถจักรไอน้ำ
มัน มันไป มันยังไม่ได้
ครับหัวรถจักรไอน้ำ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้งาน
ได้ทำการล็อกล้อไว้แล้วนะครับ เพื่อเป็นตัวโชว์ อันนี้อยู่ที่สถานีศิลาอาสน์นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ นี่คือส่วนของล้อนะครับ รถไฟจากไอน้ำ อืม เดี๋ยวพาชมรอบคันนะครับ หมายเลขสองเจ็ดสี่ รอฟอทอครับผม นี่คือส่วนด้านท้ายนะครับผม นี่นะครับด้านท้าย มากับน้องนายนะครับ พาน้องนายมาดู หอรถจักร ไปชมรอบๆกัน นี่ครับ น้องนายพาทัวร์ครับผม นาย มาดูอะไรครับ หอรถจักรครับ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยครับ ดูส่วนดูส่วนบังคับนะครับ ที่ใช้บังคับรถไฟ บังคับเครื่องจักร ก็เริ่มเป็นสนิมบ้างแล้วนะครับ ปักธงชาติของประเทศไทย ล้อใหญ่มากครับ ใหญ่กว่ารถไฟที่ใช้ปัจจุบันนี้ครับ ล้อใหญ่และล้อเยอะมาก
ก็ใหญ่เกินไป
อะไรนะครับ
ก็ใหญ่เกิน
ล้อใหญ่เกินไปขึ้นไม่ได้ น้องนายขึ้นได้ไหมลูกตรงเนี้ย มีบันไดขึ้นข้างหน้านี่ไงลูก
คนใดอยู่ไหน
นั่นไงนั่นไง เออ นั่นแหละ บันไดอยู่นั่นไงลูก
คนใด
อันนี้คือส่วนข้างหน้านะครับ
นี่อะไร
มีตัวเลขโค้ดบอก
นี่เอาเอาอะไร
บันไดขึ้นลูกครับ คือบันไดครับ
อะไร
อืม ธงชาติไทยด้วย นี่คือด้านหน้านะครับ บ๊ายบาย